โอเคค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Identity V นะคะ กับน้องบันนี่
แล้ว
นางชวนฉันมาเล่นหลายรอบแล้วล่ะ แต่ว่าฉันไม่ได้มาเล่นกับนาง เพราะฉันสวยกว่านาง
ว้าย
<laughs> เฮ้ย อยากได้ skin นางฟ้าน่ะ ปีกเหมือนใน Home Sweet Home เลย
อ๋อ skin นางฟ้าเหรอหน้าปกหนูก็มีแต่ว่าเออนั่นแหละ
เดี๋ยวนะ เปลี่ยนตัวก่อนนะ เดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนตัวก่อนนะ กดตรงไหนวะ
ก็กดไปที่สมุดข้าง
สลับ นี่ฉันเล่นตัวนี้ ตัวนี้มันคือคาวบอย
ๆพี่
หืม
ต้องใช้ให้เป็นนะคาวบอยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือถ้าเรานั่งเก้าอี้สมมุติว่าหนูนั่งเก้าอี้อยู่แล้วพี่ก็ต้องกดใช้ของที่มันมีให้พี่อ่ะแล้ว มันก็จะดึงหนูออกมาจากเก้าอี้ไม่ก็ถ้าหนูโดนอุ้มอ่ะก็คือถ้าหนูโดนเป่าลูกโป่งอยู่ข้างหลังอ่ะใช่ไหมแล้ว
อืม
เขาคาวบอยก็สามารถดึงเชือกมาก็ได้แล้วหนูก็จะหลุดออกจากไอ้นั่น
ก็คือเอาเชือกไปเหวี่ยงใส่เหรอ
ใช่แต่ว่ามันก็หมดได้เหมือนกัน
นึกว่าเอามาปั่นไฟอย่างเดียว เอามาถอดรหัสอย่างเดียว
เออ คาวบอยก็เหมือน support ใน ROV อะพี่เหมือนแก๊กอะที่มันดึงไปดึงมา ถ้าเราจะจูก็กดใช้แส้ก็ได้ แล้วก็เหวี่ยงไปที่ผู้ล่า มันก็จะข้ามหัวผู้ล่าไป
โอเค เดี๋ยวฉันจะเหวี่ยงใส่หน้ามัน
ว้า
เอาละค่ะ เราอยู่ในโรงงานผลิตอาวุธ เดี๋ยวเราจะผลิตอาวุธแล้วก็ไปสู้กับผีกัน
หนูอยู่เดี๋ยวนะ ดูแป๊บ หอยกระพือ
ถอดรหัสอยู่นะคะ ตุ๊ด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 
หนูอันนี้ไง อ่ะไม่ใช่หนูลุมถอนสามเลยอ่ะพี่ไปอยู่ไหนคนเดียวอ่ะ
เกอิชาเธอ
เหรอพี่จูไปก่อนนะ
นี่ฉันสตันหน้าผีไปแล้วรอบนึง
เราต้องสู้มันให้ได้
ผีน่ากลัวมาก ฉันจุกอยู่ อ่ะอีดอกทอง
หนูไปช่วยดีกว่าว่ะหนูกลัวพี่ไม่ไหวอ่ะ
ใช้เชือกยังไง
ก็กดไม่หมายเลขหนึ่งพี่กดหมายเลขหนึ่ง
อึ๊บยะ จุกอยู่ มันวาร์ปได้ไหมผีตัวเนี้ย
โดนไหมพี่ เออถ้ามันมี skill ก็คือ warp ได้เดี๋ยวหนู
มันไปแล้ว มันมาอีกแล้ว บันนี่ พี่มา อีบันนี่
ไอ้เหี้ยไอ้ช้างเย็ดนี่โอ๊ย
เธอไม่เห็นหรอ โอ๊ย พี่เจ็บอ่ะ โอ๊ย บันนี่ตามพี่มา
พี่มันมาแล้วอีหอยกระพือ
เฮ้ย อีบันนี่พาพี่มาหาฉัน อีบ้า เมื่อกี้พี่หลุดแล้ว บันนี่ไม่น่ามาช่วยเลย
โอ้
ไม่นะ
หนูเริ่มช็อก
แล้ว ใช้เชือกยังไง
แต่ชื่อก็คือกดหมายเลขหนึ่งใส่ตัวหนู เห็นไหมพี่เห็นตัวหนูไหม
โอ้ยไม่ลง <laughs> แล้วเหวี่ยงได้อีกไหม
เหวี่ยงใส่หนูเหวี่ยงใส่เก้าอี้ที่หนูนั่งอยู่อะ
มันไม่มีเป้าให้ล็อกอ่ะ
มีเป้าพี่ต้องกดค้าง เหวี่ยงมาเลย
แล้วกดอะไรต่อ อุ้ยเหวี่ยงแล้วเหวี่ยง <laughs>
หอยกระพือนี่อีสัตว์
อุ้ย
นี่แน่
มีฮิวไหมคุณหมอคุณเทวดา ช่วยหน่อยค่ะ
เทวดาหน้าหมี มาสีเกชา
วันนี้มันใช้ได้อีกไหมเชือกอ่ะใช้ไปหลายรอบแล้ว
พี่ลองดูมุมขวาล่างสิถ้า
คุณหมอโอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
อีหมอเหี้ยออกไป
อุ้ย หมอน่ากลัวจังอึ๊บ
อีกะหรี่นี่
อุ้ยไข่ล้มอ่ะ
หนูไม่ได้ล้มพี่หนูเจ็บ อีสัตว์นี่อย่าพังไม้ไม่พัง
เธอเป็นแม่มดเหรอ
ใช่ มาสิ โอ้ไม้ฟาดหน้าเลยนะ หิวหน่อยค่ะคุณหมอคุณหมอบอกให้หิวไม่ใช่
อ่ะ ช่วยด้วยโอ้ยโอ้ย มันมาเอาฉันอีกแล้ว
มีตัวทองมีตัวทอง
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น
พี่กี้อยู่ไหน
เอออยู่นี่อยู่นี่กำลังไปหาพวกเธอ บันนี่
กี้ หนูหิวให้
บันนี่ฮิวให้พี่หน่อย
หนูมีฮิวไวอยู่
ฮิวได้กี่คน
3 คน
อะไรอะอะไรอะหมอยืนนิ่งทำไมคะฮัลโหลเอาไม่ฮิวให้เสร็จอ่ะ
ไม่หนูทำผิด
อ่ะไปกัน
พี่ไม่บอไม่ปั่นเหรอ
แป๊บนึงดูผีอยู่แล้วอีหมอเป็นบอทป่ะวะ
ไม่ใช่พี่มันไม่ใช่ปอด
ปั่นด้วยปั่นด้วย เอออ่ะเอออ่ะถอดรหัสเร็วๆ เหลือตั้ง4 เครื่องแล้ว อ่ะ
พี่หอย
อุ้ยไม่อยู่แล้วเด้อผีมา ผีไปเอาหมอแล้วหมอนิ่งทำไมคะงง
ไม่กลัวค่ะ
<laughs>
อีหมอล้มแล้วล่ะ
เอาอีหมอมันนิ่งทำไมวะ
เดี๋ยวหนูจะสตันมันเองหนูเป็นแม่มด หยิบสี่หอย
หมอ อ้าย บันนี้
มึงหยิบเพื่อนกูสิ
เธอในกล่องมันมีอะไรวะมันหยิบไม่ได้วะในกล่องมันหยิบไม่ได้มันคืออะไรอ่ะ
นี่แน่ เออของพี่ยังไม่หมดมั้ง นี่ไง ช่วยเพื่อนอยู่อีหมอก็ไม่วิ่งกันเลย
เหวี่ยงยังไงวะอีแซ่นี่มันเหวี่ยงยังไงมึง <laughs>
ก็คือเดี๋ยวจะสอนใช้ของนะพี่ต้องกดเลขหนึ่งค้างไว้แล้วก็ถ้าแล้วมันจะมีเป้าให้เล็งอยู่ คือแบบเราต้องเล็งไปที่เพื่อนนะพี่อย่าเล็งไปที่ผู้ล่า ไปเดี๋ยวฉันช่วยอีหมอมึงหยุดสีหอยนี่ แป๊บเดียว
อึ๊บ
แล้วพี่อยู่ไหนเนี่ย
พี่ถอดรหัสอยู่
หนูกำลังถอดอยู่
เสียงใครเป็นอะไรคะ
ถอดหมอลูกเสา หมอกำลังรู้เสาใช้หมอลุกเร็ว
หมอโดนอุ้ม
นู่นอีหมอพยาบาลนางฟ้านั่นแหละ ส่วนอีนี่ น่าจะเล่นยังไม่เป็นมั้งพี่ บอลมาแล้ว เสร็จหนึ่งเครื่อง
อีกสองเครื่อง
ตรงนี้มีทางลับเอ้ยมีท่อนะตรงเนี้ยตรงไม้สามช่า มาช่วยแล้ว
จะเสร็จแล้ว
โอ้โหแล้วมันเอาลงห้องวีด้วยพี่ ไปเถอะเราต้องไปช่วย
แล้วไปช่วยไปช่วยไปช่วยเดี๋ยวตกเฟส ประตูเกิดแล้ว ลงเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว มันไม่เฝ้ามันไม่เฝ้า
สีหน้า โดนไปแล้วว้ายมันมีเกาะ
ว้าย
ไม่เคยจะโดน
เดี๋ยวพี่ช่วยเอง
พี่ไปช่วยเดี๋ยวหนู ตรงนี้มีห้องใต้ดิน ช่วยขึ้นมาได้ไหม
บล็อกให้แล้วบล็อกให้แล้ว ถอยสิแล้วอีนั่นยืนนิ่งทำไม วันนี้เรามาฮิวกันแล้ววันนี้มาฮิวกัน
ไปพี่ ตรงนู้นไปตรงนู้นไปสุดแมปไปสุดแมปเดี๋ยวมันตามเจอ
โอเคโอเค มันก็เห็นรอยเท้าอยู่ดี
ไม่รอยเท้าเดี๋ยวมันก็หาย
มาพี่ฮิวให้เอา อีนั่นตุยแล้วล่ะไม่น่าลงไปช่วยเลยเสียเวลา
เอา
มันไม่มานี่หรอกมันต้องไปประตู
ไปพี่ไปกันเเถอะ
ประตูไหนอ่ะ
ประตูนู้นไงแล้วพี่เดินไปไหนพี่มาทางนี้ ข้างหลังฮัลโหล
เห็นแล้วเห็นแล้วกลัว
มานี้มานี้มานี้
ไปไปไป อุ้ยมันลอยอยู่บนฟ้า
ฮะ
นั่นน่ะผีลอยอยู่บนฟ้า
มันพุ่งไม่ได้ถ้ามันยังไม่ปาผีเสื้อ ไปกันเถอะ ผู้ล่ามีตาแดงนะพี่ตาแดง
ไปกด ATM เร็วๆ
no one no one พี่มันมี no one
เออเลิศ
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
อยากไปดูผีลอยบนฟ้าเมื่อกี้
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสอง หนึ่งสองสามหนึ่งสามหนึ่งสองสาม
เอออีดอกทอง
พี่ไปหาของไหมอ๋อยังไม่หมด หนึ่งสองสาม อ๋ออ๋ออ๋อ
ไปกันเร็วเย้แล้วก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัยนะคะ นี่เดี๋ยวฉันจะเบี่ยงโซ่ให้ดู แล้วกดอะไรวะ
หนูได้แต้ม
อ๋อ โอเคได้แล้ว
แต้มตัด
เย้
มีคนไอทุกคนเอ้ยมีคนมากดไลค์ให้หนูด้วยไอ อะไรไม่รู้วะ
ชนะค่ะ โอ้ยแต้มพี่ตัน
แต้มตันคือ12,000
อ้าวเหรอแต้มตันทิพย์
เออเออ หนูลืมปิดหูฟังเออหนูก็ได้ยิน